รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา CK News
เราไปชิมไอติมอร่อยๆกันที่ตอกโรงยาจังหวัดอุทัยธานีไอติมกะทิกะลามะพร้าวถนนคนเดินตอกโรงยาสองสามีภรรยาคนหนุ่มสาววัย 32 ปีวัยสร้างเนื้อสร้างตัวจบปริญญาตรีทั้งคู่ แต่ยึดอาชีพขายไอติมกะทิโบราณ ใส่กะลามะพร้าวอ่อนพันน้ำหอม น้ำมะพร้าวปั่นนมสด และโทสต์ไอศครีม ที่ตอกโรงยาเมืองอุทัยธานี โดยวันเสาร์เป็นวันถนนคนเดินตอกโรงยา
อ่านไปเลยครับอ่านได้ครับ
ลูกค้าอุดหนุนแน่นทั้งซื้อกินระหว่างเดินช้อปปิ้ง และนั่งในร้านอีกด้วย ที่จังหวัดอุทัยธานีนางสาว ลางเงินกล้าอยู่หรือคุณบีมอายุ 32 ปี กล่าวถึงการมายึดอาชีพขายไอติมกะทิโบราณที่ตอกโรงยาหรือถนนคนเดินตอกโรงยา เขตเทศบาลเมืองอุทัยธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานี
อ๋อ
ว่าตนเองกับนายวัฒนาสิริอุดมศิลป์หรือคุณก้า สามีวัยเดียวกัน ซึ่งเรียนจบปริญญาตรีทั้งคู่ได้ประกอบอาชีพช่วยเหลือครอบครัว
ขายเป็นลูกลูกเท่าไหร่ฮะ ช่อง
ด้วยการรับมะพร้าวพันน้ำหอมจากอำเภอดำเนินสะดวก
หลายช่องทำหลายช่องอยู่ ลูกหนึ่งจะได้สองถ้วย
จังหวัดราชบุรีและอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วเราก็ขูดไปเลย
ด้วยการนำรถกระบะใส่คอกบรรทุกมะพร้าวลูกเขียว
อยู่ในนี้
หรือมะพร้าวอ่อนมาขายในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี
ขูดหนึ่งลูกต่อ
และด้วยตัวเองเรียนจบปริญญาตรีทางด้านอาหารและโภชนาการ
หมดเลยไหม อืม
ก็เลยมาต่อยอดการขายมะพร้าวอ่อน และเปิดร้านขายไอติมกะทิสดโบราณที่ตอกโรงยาดังกล่าว ซึ่งชื่อร้านว่าก้าโคโคนัท โดยไอติมกะทิสดโบราณจะมีรสชาติหวานมันอร่อย
นี่ได้ครับได้ครับ
จะขายใส่กะลามะพร้าวของมะพร้าวพันน้ำหอม ใส่ไอศครีม4ลูก
เป็นไงบ้างครับ
สามารถใส่ท็อปปิ้ง
มาจากไหนครับเนี่ย
กี่อย่างก็ได้ ซึ่งจะมีท็อปปิ้งให้เลือกหลายอย่างเช่นลูกชิดมะม่วง
พิษณุโลก ไอติมกะทิใช่ไหม
ถั่วข้าวโพดและเนื้อมะพร้าวอ่อนขูด เป็นชิ้นเล็กๆ โดยโรยด้วยนมสด กระป๋องถ้วยละ 25 บาทเท่านั้น
แต่ว่านี่จะขายแค่วันเสาร์วันเดียว
นอกจากไอติมกะทิโบราณแล้วยังมีเมนูเครื่องดื่มและน้ำปั่นที่มีส่วนผสมของน้ำมะพร้าวน้ำหอมและนมสดอีกด้วย ซึ่งหลากหลายเมนูเช่น
ใส่ท็อปปิ้งได้กี่อย่าง
ปั่นกันใหม่ๆทุกแก้วราคาเริ่มต้นที่แก้วละ
ได้อย่างนะ
25 บาท ไปจนถึงแก้วละ 50 บาท เช่น มะพร้าวนมสดปั่น มะพร้าวปั่นนมสดน้ำผึ้ง กาแฟมะพร้าวนมสด ชาไทยมะพร้าวนมสด ชาเขียวมะพร้าวนมสด โกโก้มะพร้าวนมสด โยเกิร์ตมะพร้าวปั่นนมสด
ไอติมกะทิคือใส่ในกะลามะพร้าว
และ อะ โวคาโดมะพร้าวปั่นนมสด ระดับความขึ้นอยู่กับลูกค้าชอบ
เป็นนม
สามารถสั่งได้ตามใจราคาขึ้นอยู่กับ ว่าเป็นเมนูอะไรมีส่วนผสมของอะไรที่เพิ่มมา จึงมีราคาเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูแนะนำเป็นโทสต์ไอศครีมกะทิสด ก็คือเป็นขนมปังปอนหั่นเป็นชิ้นๆหนาๆเอาไปกิ้ว ในกระทะตั้งเตาถ่านเตาแก๊ส ที่มีเนยเป็นน้ำตาล เป็นสูตรของร้านแล้วก็ top ด้วยไอศครีมกะทิสด แบบเดียวกับไอติมกะทิสดกะลามะพร้าว แล้วโรยท็อปปิ้งที่จะเลือกได้กี่อย่างก็ได้เช่นกัน
อันนี้ที่ใส่คืออะไร
แล้วโรยด้วยนมสดกระป๋อง
อ๋อแล้วก็จะมี
ราคาชิ้นละ 59 บาท โดยทางร้านเปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา
อะไรไปแล้วก็
7:30 น.ถึง 16 นาฬิกาหยุดวันอังคารส่วนทุกวันเสาร์ซึ่งเป็นวันที่จัดให้เป็นถนนคนเดินตอกลงยา
ขนมปังกร อ๋อแต่ชิ้นใหญ่
จะเปิดตั้งแต่เวลา 7:30 น.ถึง 20 นาฬิกาและเมนูโทสต์ไอติมกะทิสดจะขายวันเสาร์เพียงวันเดียวเท่านั้นสำหรับวันธรรมดาลูกค้าสามารถที่จะสั่งกินในร้านหรือสั่งกลับบ้านก็ได้ส่วนวันเสาร์ที่เป็นวันถนนคนเดินตอกลงยา
โค้ดนี่อันเท่าไหร่ ทุก อันนี้มีคนสั่งแล้วใช่ไหม ใส่ภาชนะ เป็นถ้วยกระดาษเนาะ
จะขายดีเป็นพิเศษซึ่งจะมีทั้งคนในจังหวัดอุทัยธานีและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดมีทั้งมาสั่งกิน
ครับ อ๋อแล้ว
กันระหว่างเดินเที่ยวชม
ขายมะพร้าวอย่างเดียว
ตอกลงยาและช้อปปิ้งภายในถนนคนเดินตอกลงยา
ขายมานานจะมาทำมัน
และนั่งกินภายในร้านโดยสามารถติดต่อได้ตามเพจ
อ๋อ
ก้าโคโคนัทและโทรศัพท์สอบถามที่หมายเลขโทรศัพท์
อ๋อ ชอบคนดูไทย
061-805-2855 099-246-4116 ได้อีกด้วยซึ่งนี่คือหน้าตาของ
แต่ทำให้ดูหน่อย
โทสต์ไอศครีมซึ่งเป็นนิก signature ของทางร้านนี้นะครับซึ่งบรรยากาศก็น่ากินนะครับมีที่นั่งกินไอศครีมหรือไอติมกะทิสดซึ่งถือว่านี่คือเป็นเมนูหรือเป็นวิธีการขายของพ่อค้าแม่ค้าหนุ่มสาวที่เรียนจบปริญญาตรีมา